ไอ้เต้มันก็ไปหาไอ้ตู่ต่อย
ไอ้เต้ไหนวะ
แล้ว
ไอ้เต้แถวไหนเนี่ยมันไปหาไอ้
คนหนึ่งชื่อ
ไอ้เต้หลักสี่ว่ะไอ้เต้หลักสี่ว่ะ
เออมันหาไอ้ตู่ต่อยถ้ามันบอกชนะมันให้ไอ้ตู่ลาออก
เฮ้ยไอ้ตู่นี่คือชื่ออะไรนะ
ประยุทธ์จันทร์โอชา
โอ้โหมึงมาเต็มเลยไอ้สัตว์
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรอีกคนหนึ่งชื่ออะไรอีกคนหนึ่งชื่ออะไร
ป้อม
ป้อมชื่อจริงชื่ออะไร
ไม่รู้
ประวิตรประวิตร
ประวิตร
ประวิตรเออไอ้เหี้ยป้อมมันเดินไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยตั้มไอ้เหี้ยป้อมแม่งหลับทุกวันเลยนั่งทำ
โอ้ย
หลับเลย
มึงรู้ได้ไงมันหลับ
เดินก็ล้มอ่ะ
ไอ้
สัตว์
ขนาดถาม
แม่งสุด
ใครถามแม่งยัง
มึงเนี่ยแหละไอ้ป้อมเลย
ใครถามอะไรมันก็บอกไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้ชีวิตมันจะเจริญได้ไง
นั่นไงมึงไปกูมาดินแดง
เดี๋ยวค่อยไปเหรอ
พวกมึงอะอนาคตของกูเลย
เอาไงมึงชอบตั๋วเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
แต่คนอยากให้ตู่ออก
มึงให้ควยให้ตู่ทีดิ
ระวังรถระวังรถ
ฮะ